สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเริ่มแรกนะครับผมก็เป็นการฉลองวันเกิดของทางบูกาโย่ ซาก้าครับในเกมทีมชาติเมื่อคืนนะครับที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นฮะยิงเป็นหนึ่งลูกแล้วก็ทำไปสองแอสซิสต์ในค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็จะมาดูบทสัมภาษณ์ของนักเตะนะครับผมที่น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ในนัดหน้าครับจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นข่าวจากทางโรมาโน่ที่ออกพูดถึงประเด็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีการติดต่อเจรจาในการดึงตัวคอนเต้โรมาโน่นะครับก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับออกมาตอบย้ำชัดเจนครับว่าดีลดังกล่าวนั้นเป็นจริงหรือเปล่า จากนั้นนะครับก็จะเป็นข่าวของทางเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียห์ที่ทางอาร์เซนอลนั้นอาจจะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้ารวมไปถึงสถานการณ์การแย่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางแบนเลโน่และก็อารอน แรมส์เดลด้วยครับฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกนะครับผมก็เป็นการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับผมสำหรับเจ้าหนูน้องรักของเราอย่างทางบูกาโย่ ซาก้าที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยในเกมทีมชาตินะครับทำเป็นหนึ่งประตูแล้วก็จ่ายเพื่อนทำประตูแอสซิสต์สองลูกนะครับ บูกาโย่ ซาก้าออกพูดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าถือเป็นของขวัญที่ perfect มากสำหรับผมผม happy มากจริงๆที่พวกเราเก็บชัยชนะได้ฉลองวันเกิดแบบนี้ผม happy กับการต้อนรับของทุกคนมันแสดงเห็นว่าพวกเขาภูมิใจในตัวผมมากแค่ไหนและมันก็มีความหมายกับผมมากๆจริงๆมันแสดงความแตกต่างสำหรับผมผมได้ยินแม้กระทั่งแฟนบอลร้องเพลงเชียร์ผมการได้รู้ว่าพวกเขา support ผมนั้นมันมีความหมายมากๆมันคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดการได้เล่นที่เวมบลีย์ต่อหน้าครอบครัวและแฟนบอลนั้นและยิงประตูได้ในวันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบ ปี นี่ก็เป็นการเรียกความมั่นใจให้เกิดขึ้นนะครับผมหลังจากที่ตัวนักเตะนั้นก็โดนบูลลี่นะครับผมในช่วงเวลาที่พลาดการทำประตูในเกมที่ต้องเจอทางอิตาลีในนัดชิงบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ ก็ แสดงความยินดีแล้วก็ happy ย้อนหลังให้กับทางบูกาโย่ ซาก้าด้วยครับจบจากข่าวของบูกาโย่ ซาก้านะครับมาดูข่าวสถานการณ์การแย่งเบอร์หนึ่งระหว่างแบนเลโน่แล้วก็อารอน แรมส์เดลนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับล่าสุดนะครับเขาก็มีข่าวลือนะครับผมจากทางเดอะซันอ๋อเปิดเผยว่าตัวแรมส์เดลเนี่ยมั่นใจมากๆว่าเขาเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดหน้าครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นจะต้องเปิดบ้านเจอกับทีมนอริชซิตี้ทีมน้องใหม่นะครับผมน้องใหม่อันตรายหรือเปล่านะฮะแหล่งข่าวก็มีการบอกว่าตัวแรมส์เดลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับเพื่อนสนิทของเขาบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยน่าจะให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดดังกล่าวเพราะมองว่า ทางเบนเลโน่นั้นมีข้อผิดพลาดหลายนัดนะฮะสามนัดที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดนถลุงไปเก้าลูก แล้วฟอร์มส่วนตัวของทางแรมเดลนะครับผมในศึกคาราบาวคัพก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับมีจังหวะเซฟป้องกันลูกยิงหลายๆลูกนะครับจากทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็ต้องรอลุ้นแล้วก็วัดใจนะครับว่าทางอาร์เตต้านั้นจะเลือกใครลงสู่สนามในเกมที่ต้องเจอกับทางนอริชซิตี้ ซึ่งสถานการณ์ของทางเบนเลโน่นะครับผมก็มีข้อมูลอ้างอิงว่าตัวนักเตะนั้นจะขอย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้ามีทีมอย่างทางอินเตอร์มิลานนะครับผมทีมงูใหญ่อยากจะดึงผู้รักษาประตูรายนี้เข้าไปร่วมทีมก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าแบนเลโน่นั้นจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าที่เขาเนี่ยจะย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าถ้าย้ายทีมนะครับผมขออย่างเดียวครับเอดูช่วยเจรจาการซื้อขายปล่อยนักเตะออกไปเนี่ยให้ได้ราคาสักนิดหน่อยได้ไหม ดูเชลซีเป็นตัวอย่างครับผมเจมารีน่าเนี่ยสุดยอดมากๆครับซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ปั้นจนขายแพงๆได้เนี่ยไปดูวิธีการทำงานของเขานะครับเอดูนะฮะ แพ้ผู้หญิงไม่ได้นะครับผมแบบนี้ก็ รอดูสถานการณ์กันต่อไปครับ ในประเด็นของผู้รักษาประตู จบจากนั้นนะครับผมมาดูข่าวของทางคอนเต้กันบ้างครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือข่าวเล่าอ้างว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการติดต่อเจรจาสัญญาส่วนตัวเงื่อนไขกับทางคอนเต้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคอนเต้ตอบรับเงื่อนไขดังกล่าวแล้วก็พร้อมเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลหากอาร์เซนอลนั้นได้มีการปลดมิเกล อาร์เตต้าออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมในอนาคตครับซึ่งข่าวตรงนี้นะครับโรมาโน่ก็อยู่เฉยไม่ได้นะครับผมออกมาทวิตบอกว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริง อย่างไรก็ตามเนี่ยการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลและก็ทางคอนเต้ในการดึงตัวเขามาร่วมทีมในอนาคตในตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยตอนนี้เขายังว่างงานอยู่ทางด้านเฟเดริโก ปาสโตเรโนนะครับเอเจนต์ส่วนตัวของทางคอนเต้ก็มายืนยันชัดเจนเหมือนกันครับว่าข้อมูลดังกล่าวที่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีการตกลงเจรจาในการคว้าตัวคอนเต้มาคุมทีมนั้นเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลย เป็นการกุข่าวจากสื่อฝั่งอังกฤษเท่านั้นเองครับ ก็ช้ำใจกันต่อไปครับผิดหวังกันต่อไปครับผมตำแหน่งผู้จัดการทีมน่าจะเป็นของอาร์เตต้าอีกยาวครับซึ่งถ้าเรามาดูโปรเจกต์ที่ทางเอดูแล้วก็วินัยทาเตชามเนี่ย ซี อี โอ ของทางอาร์เซนอลผู้บริหารระดับสูงที่ออกมาเปิดเผยว่าเราทำทีมเพื่อสร้างอนาคตดึงนักเตะเยาวชนดึงนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์เพื่อให้เขาเนี่ยเล่นร่วมกันหลายๆปีเป็นการสร้างทีมไปสู่ความสำเร็จในอนาคตครับผมซึ่งก็น่าจะขัดกับนโยบายการคุมทีมของทางคอนเต้นะครับผมที่มักจะดึงสตาร์ดังๆเข้ามาร่วมทีมเอามาใช้งานเหมือนมาม่าฉีกซองต้มน้ำได้เลยเป็นโปรเจกต์ที่สามารถจับต้องได้คว้าแชมป์ได้ในปัจจุบันครับ ก็ดูเหมือนว่าถ้าอาร์เซนอลมีการปลดมิเกล อาร์เตต้าออกจากทีมไปเนี่ยกุนซือที่น่าจะเข้ามารับงานต่อจากมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่คอนเต้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ จบจากข่าวของคอนเต้นะครับผมมาดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับล่าสุดนะครับสื่ออย่างทางเดอะซันก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ของทางเอ็ดดี้ เอเทียนั้นน่าจะสุ่มเสี่ยงโดนปล่อยฟรีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าเพราะตอนนี้อาร์เซนอลก็พยายามเจรจานะครับผมอยากจะต่อสัญญากับทางนักเตะออกไปอีกหลายปีเพื่อเพิ่มมูลค่านักเตะหากมีการย้ายทีมนะครับแต่ทางนักเตะก็มองว่าเอาจะต่อทำไมล่ะโอกาสในการลงเล่นก็ไม่มี จะต่อไปเพื่ออะไรต่อหรือว่าอยู่ต่อไปเนี่ยก็ไม่มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองทำให้ตอนนี้นะครับผมก็มีการพูดว่าทางเอ็ดดี้ เอเทียนั้นอาจจะมีการเจรจาล่วงหน้าครับผมกับการย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับมีทีมจากลีกเยอรมันให้ความสนใจมีหลายทีมในสโมสรใน Premierleague ก็อยากจะดึงเอ็ดดี้ไปร่วมทีมจริงๆทำให้อาร์เซนอลนะครับผมอาจจะเสียค่าโง่แล้วนะฮะการเจรจาก่อนหน้านี้ก็มีสโมสรจากทางคริสตัลพาเลซอยากจะดึงตัวเอ็ดดี้เข้าไปร่วมทีมยอมจ่ายสิบสองล้านปอนด์อาร์เซนอลไม่เอาครับมองว่ามันถูกเกินไป ทีนี้ก็ทำให้ทางคริสตัลพาเลซนั้นไปดึงนักเตะศูนย์หน้าที่ผมก็มองว่าน่าเสียดายมากๆครับผมค่าตัวก็ถูกมากๆอย่างทางเอสซอนเอดูอาร์จากทางเซลติกมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถูกมากๆครับเพียงแค่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งเรื่องตรงนี้ก็สอให้เห็นว่าทีมงานเจรจาขายนักเตะดึงนักเตะเข้ามาร่วมทีมเนี่ยการต่อสัญญานักเตะเนี่ยห่วยแตกแค่ไหนครับทั้งเอดูแล้วก็ริชาร์ดกาลิกนั้นจะต้องรับผิดชอบในจุดตรงนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้เสียดายเงินจำนวนสิบสองล้านปอนด์ที่ทางคริสตัลพาเลซยื่นเข้ามาหรือเปล่าก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับตอนนี้อาร์เซนอลของเรากลายเป็นทีมนักบุญแล้วครับผมปล่อยแจกฟรีๆครับนักเตะเล่เข้ามาครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ